สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแต่งหน้ากัน มีที่ปัดแก้มแล้วก็ แป้งปัดแก้มแล้วก็ นี่ค่ะ ทาตาที่ทาเล็บ ที่ทาปากอยู่ในนั้นนะคะ ที่ทาตาแล้วก็แป้งทาตาค่ะแล้วก็มีกระจกโพนี่น่ารักน่ารักนะคะ อย่าเพิ่งส่งไปให้คนอื่นดูด้วยนะ และ ก็เป็นอย่างนี้ค่ะดูนะ นี่ อย่างนี้ชิป หรืออย่างนี้ก็ได้ เอาโพนี่ไว้ด้านหลังอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ค่ะ มาทำกันเลย เริ่มจากปัดแก้ม นะคะ หรือถ้าเราอยากทำจุดอะไรก็ทำได้ โดยใช้แป้งอย่างนี้ นี่ค่ะ วันนี้หนูได้เล่นเลย ถ้าเราปรับไม่สวยไม่เป็นไร โอเค ต่อไปเอามาทาปาก กันนะคะ เอ้ยหรือว่าจะเอาปากที่หลังเอาปากที่หลังดีกว่า มาทาตากันก่อนนะคะ เอาสีไหนดีคะพ่อ
สีชมพูค่ะ
โอเคค่ะ เติมสีฟ้าตรงนี้นะจะได้สวยๆเอาออก
ได้ค่ะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีที่ทาตา อุปกรณ์เหรอคะ ทา ทาตาลิปสติกก็ที่ทาเล็บลิปสติก สี เข้มๆอ่อนๆนะ ขอปิดไฟได้ไหมอ่ะพ่อ ถ้าหนูทาแล้วถ้ามันไม่มีสีก็คือเพราะเป็นแสง เป็นเพราะแสง เอากับเพชรสีไหนดีคะ
มีสีอะไรบ้างคะ
สีชมพูสีม่วงสีเขียวสีเหลืองสีฟ้า
เอาสีเอาสีเอาสีทองค่ะ
สีเหลืองค่ะไม่ใช่สีทอง
โอเคค่ะ
สีทองเข้ากับชุดนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สี เอามาหาตรงไหนดี ไม่หรอ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ ต้องใช้เป็นเพราะมือ มันมันอะ ข้างเดียวหรือสองค่ะ
อีกข้างนึงเอาสีฟ้าไหมคะ
โอเคโอเค สีเดียว
เสร็จหรือยังคะ
เคแต่ดูนิ้วหนู ขอ
ไหนขอดูหน้าใกล้ๆหน่อยดิ
ผ้าอ้อม ขอผ้าอ้อมหน่อยอันนั้นน่ะ
เสร็จก่อนสิคะ
ไม่อย่าเพิ่งพ่อเช็ดนิ้วก่อน
ไปมากินข้าวกับหมูปิ้งหรือจะกินกับมาม่า
มาม่า
มาม่าไม่เอาแล้วเหรอลูก
โอเค งั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าเพิ่งค่ะหนูจะ ทาลิปให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนเอาสีแดงเนาะ
ได้ค่ะ
อึ๊บ เก็บที่ทาตา
เพราะเดี๋ยวเราต้องมีภารกิจไปกินข้าวอีกค่ะ
<laughs>
ต่อไปเป็นปากนะคะ
ค่ะ
โอเคหรือยังคะ
ปิดผ้าบ้านสิ
นี่แหละแสงมันจะได้สวยๆค่ะ โอ้แดงแล้วค่ะ
เฮ้
อ่าสวัสดีไปเลย
ให้ดูหน้าไกลๆ
เออเอามือมาปิดกล้องนะ
อืด